กระเป๋าสะพายข้างสำหรับคุณผู้ชายที่วันนี้เนี่ยคัดมาแล้วนะคะเป็นรุ่นคลาสสิกแล้วก็เรียกได้ว่าซื้อครั้งเดียวค่ะใช้ได้ตลอดไปเลย Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ แล้วนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ในคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวโมสจะพาไปชมกระเป๋าของคุณผู้ชายนะที่ถูกเรียกร้องกันเข้ามาให้ทำเยอะมากนะคะ วันนี้ก็เลยคัดมาเน้นๆเลยค่ะ 7 ใบด้วยกัน ว่าเป็นใบที่สามารถซื้อครั้งเดียวนะคะแล้วก็สามารถใช้งานได้ตลอดไปเลยค่ะ มีใบไหนบ้างนะคะ เป็นแบรนด์อะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่ วันนี้บอกรายละเอียดยิบเลยค่ะทุกคน ก่อนที่จะไปดูค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราว brandname อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้ด้วยนะ หรือว่าถ้าคุณไม่มีเวลาดูตอนนี้ค่ะ คุณสามารถแชร์เก็บไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็มีเวลาตอนไหนค่อยย้อนกลับมาดูก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าคุณกำลังมองหากระเป๋า brandname สำหรับคุณผู้ชายสักใบหนึ่งเนี่ยสามารถแชร์เก็บไว้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเวลาที่ไปซื้อเนี่ยจะได้มีตัวช่วยในการตัดสินใจค่ะ Hola ใบแรกที่โมสเลือกมาในวันนี้นะคะจะเป็นราคาแบบย่อมเยานะคะมาจากแบรนด์ Gucci ค่ะ ใบนี้ค่ะก็คือ Gucci Off the Grid Messenger Bag นะคะซึ่งตัว Gucci Off the Grid ตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นใบแรกเลยที่ออกมาในคอลเลกชันของ Gucci Circular Line นะคะใบนี้ออกแบบมาค่ะสำหรับผู้ที่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะตัว Gucci Off the Grid เนี่ยอย่างที่บอกไปใช้วัสดุ Recycle วัสดุออร์แกนิกนะคะ Bio-S แล้วก็ตัวกระเป๋าเนี่ยถ้าจับดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นวัสดุไนลอน GG สีดำที่ทำมาจาก Eco Nylon นะคะก็จะเป็นผ้าไนลอนที่สร้างมาจากวัสดุที่สร้างขึ้นใหม่จากอวนจับปลานะคะพรมหรือว่าเศษวัสดุอื่นๆนะคะที่มันสามารถรีไซเคิลได้นั่นเอง ตัวกระเป๋ารอบๆค่ะจะมีการ trim ด้วยริบบอนนะคะซึ่งตัวริบบอนเนี่ยก็จะเป็นริบบอนที่เป็นลาย iconic ของแบรนด์ Gucci เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นอะไหล่สีแพลเลเดียมนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะสามารถใส่ตัวโทรศัพท์นะคะที่มีขนาดไม่เกิน 78 คูณ 167 คูณ 9 มิลลิเมตรค่ะ สายของกระเป๋าตัวนี้เนี่ยที่มาพร้อมกับกระเป๋าสามารถ drop ได้ถึง 44 เซนติเมตรนะคะน้ำหนักค่อนข้างดีเลย น้ำหนักของตัวกระเป๋าทั้งใบเนี่ยอยู่ที่ 300 กรัมเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวไซส์ของกระเป๋าตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ 16 คูณ 18.5 คูณ 7 เซนติเมตรค่ะ ใบนี้เนี่ย made in Italy ค่ะทุกคนทำมา 2 สีด้วยกันนะคะก็คือสีดำแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ ราคาอยู่ที่ 690 ยูโรนะเดี๋ยวมันจะทำการแปลงค่าเงินด้านบนไว้ให้ด้วยเลย ใครที่อยากได้กระเป๋าที่มันสามารถใส่ของแบบอาจจะใช้ในชีวิตประจำวันออกไปเที่ยวกับแฟนไปกินข้าวไปพบเจอเพื่อนไปสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะใบนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวันทุกวันนะคะใบนี้เนี่ยแนะนำเลยค่ะ และใบที่2นะคะเราจะไปดูกันใบนี้เป็นกระเป๋าจากแบรนด์ Saint Laurent ค่ะ ใบนี้คือกระเป๋า Saint Laurent Camp Camera Bag in Nylon and Lambskin ค่ะ เป็นกระเป๋าทรง Camera Bag นะคะที่มาพร้อมกับตัวเปิดปิดเป็นแบบ Zip Closure นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะมี Zip Pocket ให้อีก 1 ชั้นนะคะ แล้วสายที่มากับกระเป๋าเนี่ยก็เป็นสายที่สามารถปรับได้นะให้มันเข้ากับสรีระใครอยากได้สั้นใครอยากได้ยาวก็ปรับได้เลย วัสดุของกระเป๋าใบนี้ค่ะ เป็นวัสดุโพลีเอไมด์ 100%นะคะอะไหล่ต่างๆนะคะจะเป็นสีดำ matte ค่ะทุกคน ด้านในเปิดเข้าไปแล้วเนี่ยจะบุด้วยผ้า canvas ค่ะ แล้วก็มีการเปิดปิดด้วยซิปอย่างที่บอกไปทำให้ใครที่กังวลว่าของจะหล่นของจะตกนะคะ หรือว่ามีของมีค่าด้านในเนี่ยสามารถใช้ใบนี้ได้แบบสบายใจเลย ด้านในเปิดเข้าไปแล้วค่ะจะมี 1 ช่อง compartment ใหญ่ๆนะคะแล้วก็จะมี zip pocket ให้อีกช่องนึงนะคะแล้วก็มี flat pocket ให้อีกช่องหนึ่งค่ะไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ 23คูณ17คูณ7เซนติเมตรนะคะตัวสาย strap เนี่ย drop แล้วจะอยู่ที่ 47เซนติเมตรค่ะใบนี้ made in Italy นะคะราคาอยู่ที่ 790 ยูโรค่ะ ใครที่อยากจะได้กระเป๋าที่ใหญ่กว่าใบเมื่อกี้อีกนิดนึงนะคะแล้วก็สไตล์เนี่ยมีความคลาสสิกมากขึ้นนะคะสามารถใช้แบบว่าไปทำงานได้นะคะดูไม่แฟชั่นเกินไปนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ดูแก่จนเกินไปนะคะก็ใบนี้เนี่ยแนะนำว่าเหมาะแน่นอนค่ะ หรือใครที่บอกว่าไม่อยากได้กระเป๋าที่มันเป็นแบบว่าวัสดุไนลอนเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากได้วัสดุที่มันดูแบบมีความไฮโซขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าตัวเองไม่ได้แต่งตัวแนว street นะคะก็จะแนะนำว่าให้ไปดูกันต่อเลยที่กระเป๋าใบนี้จากแบรนด์ Celine ค่ะใบนี้นะคะจะเป็น Celine Medium Messenger Bag in Triumph Canvas with Celine Print ค่ะไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะจะอยู่ที่ 23คูณ15คูณ5เซนติเมตรนะคะแล้วก็วัสดุเนี่ยจะเป็นวัสดุของ Triumph Canvas นะคะก็คือเป็นตัววัสดุที่เป็น iconic ของแบรนด์ Celine เขาเลยค่ะ ด้านขอบๆเนี่ยจะเป็นการ trim ด้วยหนัง calfskin นะคะแล้วก็ด้านในเปิดเข้าไปแล้วค่ะจะเป็นการซับในด้วยวัสดุของผ้าค่ะ วิธีการใช้งานค่ะ คุณสามารถใช้งานได้ทั้งการแบบ cross body นะคะหรือว่าจะถือเป็น shoulder carry ก็ได้เช่นเดียวกัน วิธีการเปิดปิดของใบนี้ค่ะจะเป็นการเปิดปิดแบบ zip closure นะคะ ด้านในเปิดเข้าไปค่ะจะเจอช่องใหญ่ 1 ช่องนะคะ แล้วก็จะมี inner flat pocket ให้อีก 1 ช่องค่ะ สายเขาสามารถปรับระดับได้ค่ะ drop แล้วจะอยู่ที่ 55 เซนติเมตรค่ะทุกคน ใบนี้เป็นอีกหนึ่งใบที่มดบอกได้เลยว่าใช้งานได้ทุกวันค่ะ เพราะว่าลักษณะแล้วก็ไซส์เนี่ยไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไป แต่ว่าไม่เล็กจนใส่อะไรไม่ได้เลย และที่สำคัญใบนี้นะซื้อทีเดียวใช้คนเดียวตลอดไปไม่เท่าไหร่ ใช้ร่วมกับแฟนก็ได้ ใครที่มีแฟนเนี่ยก็สาวๆเอาไปถือได้เลยใบนี้ มีความค่อนข้างยูนิเซ็กค่ะไม่แมนเกินไปไม่สาวเกินไปอยู่แบบกึ่งกึ่งกลางๆเนี่ยถือได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย แม้ว่ามันจะมาจาก Men Collection ก็ตามค่ะ ใบนี้ราคาช็อปไทยอยู่ที่ 39,500 บาทค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะที่ใบที่ 4 นะคะ ใบนี้มาจากแบรนด์ Prada ค่ะ Prada Nylon and Saffiano Leather Shoulder Bag นะคะ ใบนี้จะเป็นกระเป๋าที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันในฝั่งของผู้หญิงเนี่ยจริงๆเขามีแบบคล้ายๆกันแต่ว่ามาจาก Men Collection ด้วยนะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นวัสดุที่ทำมาจากไนลอนแล้วก็หนัง Saffiano นะคะที่เรียกได้ว่าเป็นวัสดุ iconic ของแบรนด์ Prada ทั้ง 2 อันเลยค่ะทำสไตล์ออกมาได้ดู modern มากๆนะคะแล้วก็เขาแยกออกมาเป็น 2 ส่วนนะคะเหมือนของฝั่งผู้หญิงเลยก็คือมีตัวกระเป๋าถือนะคะเป็นกระเป๋าที่สามารถถอดสายออกได้นะคะใช้เป็นกระเป๋าสะพายก็ได้ถือเป็นคลัชก็ได้นะคะมาพร้อมกับ coin purse เล็กๆนะคะที่เอาไว้ใส่ของจุกจิกได้เลย ด้านหน้าของกระเป๋าทั้ง 2 ใบค่ะก็จะประดับตัวโลโก้สามเหลี่ยมนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Prada อีกเช่นเดียวกัน สายของเขาค่ะก็สามารถถอดออกได้นะคะสามารถปรับระดับได้ค่ะ ตัวสายเนี่ยจะทำมาจากวัสดุไน ลอนแล้วก็หนังค่ะ วิธีการเปิดปิดของกระเป๋าใบนี้นะคะจะเป็นวิธีการเปิดปิดแบบซิปเช่นเดียวกันเนาะซึ่งเหมาะมากสำหรับคุณผู้ชายที่แบบไม่ค่อยระวังตัวนะบางทีแบบฝากระเป๋าเปิดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็ใช้เป็นแบบซิปนะคะเปิดปิดง่ายดายแล้วก็ปลอดภัยด้วยไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ 18.5 คูณ 6 คูณ 24 เซนติเมตรค่ะ ราคาของใบนี้อยู่ที่ 1,100 ยูโรค่ะ ราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะแต่ได้ไปถึง 2 ใบเลยด้วยกัน แล้วก็สามารถใช้งานได้หลายแบบ cross body ได้ถือเป็น hand carry ได้ถือเป็น clutch ได้นะคะหรือว่าใครนะคะที่อยากจะแบบเอาเป็นลูกเล่นนะมาผูกเป็นคาดองคาดเอวโมสคิดว่าน่าจะทำได้เช่นเดียวกัน ลองดูแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายแฟร์เนี่ยใบนี้แนะนำค่ะ ไปต่อกันเลยที่ใบที่5นะใครที่มองหากระเป๋าสะพายสำหรับผู้ชายที่สามารถใช้ไปทำงานได้ แนะนำใบนี้ค่ะ ใบนี้เป็นกระเป๋า Fendi Messenger นะคะ จะมีลักษณะเป็นกระเป๋าแบบ Messenger Bag นะคะ แต่จะมีความบางนะคะ ด้านในเนี่ยเปิดเข้าไปในกระเป๋านะคะจะเจอว่ามี1 compartment ใหญ่ๆนะ ซึ่งใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีตัวซิปเล็กๆนะคะ เอาไว้ใส่พวกการ์ดหรือว่าของสำคัญด้านในด้วยค่ะ ตัวสายที่มาพร้อมกับกระเป๋าใบนี้นะคะ สามารถปรับระดับได้แล้วก็สามารถถอดออกได้ด้วยค่ะ ใบนี้ค่ะวัสดุที่ใช้นะคะจะเป็นวัสดุ iconic ของทางแบรนด์เขานะคะ ซึ่งมาพร้อมกับลาย FF Motif นะคะ แล้วก็ตัดเฉียงด้วยหนังที่เป็นสีธรรมชาตินะคะ ซึ่งสีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำออกมาดีเลยทีเดียวค่ะ สายสะพายที่มากับกระเป๋าจะเป็นวัสดุที่ทำจากผ้าค่ะทุกคน ตัวอะไหล่ต่างๆของกระเป๋าใบนี้ค่ะ เป็นอะไหล่นะคะที่เป็นสีพาลาเดียมนะ ไซส์ของกระเป๋าใบนี้ค่ะอยู่ที่ 34 เซนติเมตรนะคะคูณ 25 คูณ 5.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วน้ำหนักเนี่ยก็เรียกได้ว่ากำลังดีเลยทีเดียวอยู่ที่ 582 กรัมเท่านั้นเอง ใบนี้นะคะ Made in Italy นะคะราคาอยู่ที่ 1,150 ยูโรค่ะสำหรับใครที่อยากจะใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเอาไปทำงานด้วยได้ แต่ว่ารู้สึกว่ามีเอกสารเยอะต้องใส่เอกสารเยอะต้องพกโน้ตบุ๊กอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะดูเป็นรุ่นนี้ก็ได้ค่ะ รุ่นนี้มาจากแบรนด์ Louis Vuitton ค่ะ ใบนี้ค่ะคือกระเป๋า Louis Vuitton District MM นะคะไซส์ของใบนี้ค่ะอยู่ที่ 31คูณ27คูณ8เซนติเมตรค่ะ วัสดุของใบนี้ค่ะจะเป็นวัสดุที่ทำมาจาก Monogram Eclipse Canvas นะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยเปิดเข้าไปจะเห็นว่าเขาบุด้วยผ้านะคะแล้วก็แต่งขอบกระเป๋าด้วยหนัง cowhide ค่ะ ชิ้นส่วนต่างๆนะคะที่เป็นอะไหล่ของใบนี้ค่ะจะเป็นโลหะสีรูทีเนียมนะคะ แล้วด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีการตกแต่งด้วยแผ่นป้าย LV สีดำ matte ที่เรียกได้ว่าหรูหราเลยทีเดียว ช่องใส่ของต่างๆนะคะ ใบนี้เนี่ยจะมีช่องกระเป๋าแบบแบนเรียบด้านในสำหรับใส่ iPad ถึง 2 ช่อง มีช่องกระเป๋ามีซิปที่ด้านนอก 1 ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องที่ด้านหลังอีก 1 ช่องด้วยกันค่ะ วิธีการเปิดปิดของใบนี้ค่ะ เป็นระบบปิดแบบแม่เหล็กนะคะ วิธีการใช้งานค่ะ เป็นการใช้งานแบบสะพาย cross body นะคะทุกคน ราคาของใบนี้ค่ะในช็อปไทยอยู่ที่ 57,000 บาทค่ะ ใบนี้เนี่ยมอสแนะนำเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าด้วยแบรนด์เนี่ยก็เป็นที่รู้จัก มากๆนะคะแล้วก็สีต่างๆเนี่ยเป็นสีเข้มสามารถใช้งานได้ง่ายเหมาะกับคุณผู้ชายสุดๆไซส์ของกระเป๋าจริงๆเขามี2ไซส์นะคะมีไซส์ที่เล็กกว่านี้ด้วยแล้วก็มีไซส์นี้ที่เป็น MM นะคะแต่โมสแนะนำว่าให้ซื้อเป็นไซส์ใหญ่ไปค่ะเพราะว่าเวลาที่คุณพกพวก iPad นะคะหรือว่าโน้ตบุ๊กต่างๆเอกสารต่างๆเนี่ยมันจะได้ไม่ยับเนาะสามารถใส่กระเป๋าแล้วก็คือใช้ในชีวิตประจำวันแต่งตัวเป็น casual look นะคะก็ยังดูดีค่ะไปต่อกันอีกหนึ่งใบที่โมสเลือกมาให้ในวันนี้ค่ะนั่นก็คือกระเป๋าจากแบรนด์ Dior ค่ะใบนี้จะเป็น Dior Mini Saddle Messenger Bag นะคะซึ่งเป็นกระเป๋าสะพายข้างขนาดเล็กกระทัดรัดและก็ทันสมัยมากๆใบนี้ค่ะตัดเย็บจากผ้าแจ็คการ์ด Dior Oblique สีเบจและสีดำค่ะประดับประดาไปด้วยแผ่นหนังลูกวัวลาย grain สีดำนะคะเสริมด้วย Signature Dior ด้านหน้านะคะภายในเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยกว้างขวางมีกระเป๋าสำหรับใส่ของสำคัญให้เพียงพอต่อการใช้งานของคุณแน่นอนมาพร้อมกับสายสะพายไหล่แบบปรับได้ที่ทำจากหนังนะคะคุณจึงสามารถใช้ได้ทั้งสไตล์การสะพายไหล่แล้วก็สะพายข้างค่ะไซส์ของใบนี้จะอยู่ที่ 23 x 18 x 6 เซนติเมตรค่ะราคาของใบนี้ค่ะอยู่ที่ 1,700 ยูโรค่ะเป็นยังไงบ้างคะแต่ละใบเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ Hola ถ้าคุณชอบนะคะแล้วก็อยากให้โมสทำกระเป๋าผู้ชายอีกเยอะๆนะคะพิมพ์คอมเมนต์มาเลยค่ะว่ากระเป๋าผู้ชายนะคะขอกันมาเยอะๆนะคะถ้าเกิดว่ามีคนอยากดูเยอะเนี่ยเดี๋ยวโมสจะจัดมาให้แบบจุใจรัวๆอีกแน่นอนเลยค่ะแล้วถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับ brandname แบบนี้ค่ะสามารถกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งที่ช่อง YouTube Catzilla Most ไว้ได้เลยส่วนใครที่ดูผ่านทาง Facebook นะคะกดไลค์กดแชร์เอาไว้ได้เลยค่ะมีโอกาสที่จะต้องซื้อกระเป๋านะคะจะได้เข้ามาดูในคลิปของช่องแล้วก็หากันเจอได้ง่ายๆค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะหวังว่าจะได้เจอกับทุกคนอีกในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย adios.